แมตช์พอยต์ฮะ เสิร์ฟที่มาแล้ว หัวเสาคนนี้ติดบล็อกครับอาครับอ่าอิวาซากิยกมาหัวเสาแค่นี้เราอ่านออกครับเนี่ยทำแต่พรมารอเลยฮะ
เอาครับขอเสิร์ฟดีๆสักลูกนี้ครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์พอยต์ วิภาวีเปิดหน้าไปครับอุเอซากะแล้วไหลมาให้กับทางชิมุระไทยยังรับมาได้อิวาซากิมาที่มินามิติดบล็อกของไทย คราวนี้อิวาซากิมาที่ทางมินามิเหมือนเดิมครับแล้วก็ตีใส่บล็อกของไทยกระเด็นออกไปฮะเป็นญี่ปุ่นชนะไปในเซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
โอ้โหก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับสาวนักตบของไทยครับแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งความเหนียววันนี้เหนียวจริงครับญี่ปุ่นโดยเฉพาะหมายเลขสี่ครับยูกะเมกุโระครับ โอ้โหรับแต่ละลูกนี่ เหนียวหนึบเลยครับและสุดท้ายก็เป็นญี่ปุ่นเอาชนะไปนะครับสามต่อศูนย์เซตครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าและยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
รอบรองชนะเลิศทีมไทยก็จะไปเจอกับจีนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็จะแข่งขันเป็นคู่สุดท้ายนะครับ ก็เปิดช่องเวิร์คพอยต์ ยี่สิบสาม ส่งใจเชียร์กันได้ยังอยู่ในเส้นทางของการเข้าไปลุ้นเหรียญรางวัลนะครับ ในเอเชียนเกมคราวนี้ จากเมื่อสี่ปีที่แล้วนั้นเราได้ เหรียญเงินนะครับในจาการ์ตาปาเลมบัง